ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ป้าก็จะมาร้องเพลงให้ฟังอีกค่ะ เพราะว่าเราก็มานึกถึงที่เขาได้เงินหมื่นกัน ไม่รู้ว่าป้าจะได้กับเขาไหม เพราะว่าป้าไม่มีบัตรคนจน ไม่มีบัตรสวัสดิการ ป้าก็สมัครทางโทรศัพท์ เฟสสอง เฟสสาม อะไรก็ไม่รู้ ถ้าไม่ได้หมื่นหนึ่งน่ะ ป้าขอ ห้าพันก็ยังดี ขอเงินสดห้าพันก็ยังดีนะคะ รัฐบาลขา ไม่อยากให้เครียด มานั่งร้องเพลงรอเงินกับเขาดีกว่า เราจะร้องเพลงให้พี่สาวฟังนะคะ พี่สาวขอมา เห็นเขาลงมาในคลิปบอกว่าอยากฟังเพลงอะไรนะ ตาแล ตาแล อ๋อ มันเพลง มันเพลงชื่อเพลงว่า ลาโคราช มาฟังกันนะคะ นั่งรถทัวร์ด้วยใจไม่ดี เพื่อหนีพิธีวิวาห์ตามคนที่รักบูชา คนเดินมาด้วยใจรักมั่น ต้องจำใจจากโคราชมา แม่จ๋าหนูไม่รักกัน เงินทองก็ไม่สำคัญ คนไม่รักกัน ไม่ใช่ตาแล ยืมเงินเขามาซื้อข้าวให้พี่สาวแต่งแทนนะแม่ ไม่อาจฟื้นทนฟื้นดวงแด ลูกลาลับตาแล อย่าว่าเนรคุณ อย่าประนามว่าสามเหมือนกา แม่จ๋านึกว่าบุญ ให้แต่งงานตอบแทนนายทุน ยอมเนรคุณ ขอลาเมืองยาโม ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงคะ ทนฟังหน่อยนะคะ ดีกว่าเราเครียด เครียดเรื่องเงิน ให้คนอื่นเขาใช้ไปก่อน เดี๋ยวเราใช้ทีหลังเขานะคะ ขอบคุณค่ะ